น้ำชาดูอะไรอ่ะฮะน้ำชามาเฝ้าหน้าห้องน้ำอีกแล้วน้ำชา เห็นอะไรต้องใหญ่ฮะน้ำชา น้ำชาจ๋า น้ำชา น้ำชาเอ้ยได้ยินป่ะเนี่ยที่ป้าเรียกเนี่ย ฮะ น้ำชาคนสวย น้ำชา กินอาหารยังอ่ะปลาทูน่าน่ะฮะ อ๋อมาใส่เข้าไปกินมั้งตะกี้ที่เดินเข้าเดินออกอ่ะ แล้วอาลีไปละหมาดน่ะ เข้าเปิดประตูให้ก็เข้าวิ่งปุ๊บเข้าไปเลยใส่ไปกินปลาทูน่า กินอิ่มแล้วก็ออกมานั่งเฝ้าหน้าห้องน้ำเนี่ย สงสัยมันเย็นนะหน้าห้องน้ำอ่ะ มานอนเฝ้า ไม่เฝ้าห้องน้ำก็ขึ้นไปเฝ้าข้างบน น้ำชา น้ำชาเฉาก๊วยนี่ไม่ออกมาเลย เฉาก๊วยไม่ยอมออกมาเลย ชาเอ้ย ปิดเลย